งานสัมมนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้การแสดงผลงานนิทรรศการออนไลน์ OBEC Fair Share and Learn จากผลงานสู่การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เรียนดี มีความสุข เรื่องการบริหารสถานศึกษา ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณและการออกแบบเทคโนโลยี CODING ด้วยรูปแบบ 3T สู่ 4SS เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา โรงเรียนบ้านกระโดนค้อ กระโดนค้อผดุงวิทยา นางธัญสรณ์ ไหมทอง ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านกระโดนค้อ กระโดนค้อผดุงวิทยา เป็นโรงเรียนขยายโอกาส เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 18 คน ความเป็นมา จากแผนพัฒนาประเทศมีเป้าหมายในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ให้มีทักษะในศตวรรษที่ 21 กระทรวงศึกษาธิการจึงมีนโยบายและจุดเน้นสนับสนุนให้เด็กไทยได้เรียนวิทยาการคำนวณและการออกแบบเทคโนโลยี เพื่อแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนและเป็นระบบ มีทักษะการคิดเชิงคำนวณ ซึ่งผู้เรียนสามารถนำทักษะไปประยุกต์ใช้เพื่อแก้ปัญหารวมถึงมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการป้องกันข้อมูลส่วนตัว และรู้เท่าทันต่อการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร วัตถุประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน 1. ผู้เรียนมีความรู้ทักษะขบวนการคิดเชิงระบบ มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 2. ครูจัดการเรียนรู้เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ นำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ได้อย่างมีคุณภาพ 3. ผู้บริหารมีความเป็นผู้นำทางวิชาการ ได้รับเชิญเป็นวิทยากร 4. โรงเรียนมีแนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ กระบวนการทำงาน 3T สู่ 4SS ใช้วงจร PDCA ดังนี้ ข้าพเจ้านำนโยบายต่างๆ เป็นปัจจัยนำเข้าในขบวนการทำงาน ขั้นที่ 1 การวางแผนดำเนินงาน ค้นหาเป้าหมาย Target Search T1 ร่วมกับทุกภาคส่วนระดมความคิดเพื่อสะท้อนปัญหาวางแผนกำหนดเป้าหมายให้ตรงกับความต้องการของชุมชน ขั้นที่ 2 ปฏิบัติตามแผน ลงมือปฏิบัติ Take Action T2 พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ส่งเสริมกระบวนการจัดการเรียนรู้ จัดทำปฏิทิน แผนการนิเทศ กำกับติดตามการนิเทศการจัดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง จัดทำแหล่งเรียนรู้ ส่งเสริมให้ครูผลิตและใช้สื่อเทคโนโลยีครบทุกชั้น พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ร่วมประชุมวิชาการอย่างสม่ำเสมอ พัฒนาครู Teacher Develop T3 พัฒนาอบรมครูให้มีความรู้ส่งเสริมขยายผล เผยแพร่แลกเปลี่ยนเรียนรู้ผลงาน สร้างนวัตกรรมใหม่ๆ ในการจัดการเรียนการสอน ขั้นที่ 3 ตรวจสอบและประเมินผล เช็ค ขั้นที่ 4 ปรับปรุงขยายผล Action โรงเรียนได้มีการปรับปรุงแก้ไขสรุปผล รายงานผลให้สาธารณชนรับทราบ เพื่อนำไปปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่องเมื่อสิ้นปีการศึกษา ผลจากการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้วิทยาการคำนวณและการออกแบบเทคโนโลยี CODING ด้วยรูปแบบ 3T สู่ 4SS เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาโรงเรียนบ้านกระโดนค้อ กระโดนค้อผดุงวิทยา มีผลดังนี้ 1. Smart Student ผู้เรียนมีทักษะกระบวนการคิดเชิงระบบ มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูง 2. Smart Teacher ครูจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการพัฒนานำสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ให้บริการวิชาการแก่ชุมชน ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพครู 3. Smart Administrator ผู้บริหารเป็นผู้บริหารมืออาชีพ มีความเป็นผู้นำทางวิชาการ 4. Smart School โรงเรียนจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพเป็นแบบอย่าง บทเรียนความสำเร็จจากความร่วมมือจากเครือข่ายร่วมพัฒนาทำให้นวัตกรรมเป็นแบบอย่างที่ดีได้รับการยอมรับจากทุกภาคส่วน ขอบคุณค่ะ